กราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่ง ซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะ มาให้น้องสาถือว่า โอ้โห เกี่ยวกับประเทศไทยอีกแล้วนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าบ่อนจอดรถของประเทศไทยนะคะทุกท่าน เพียงแค่บ่อนเดียวหรือว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้โห มีรถยนต์เยอะแยะมากมายมหาศาลที่สุดเลยนะคะทุกท่าน และก็น้องสาจะพาทุกคนไปชมสกายวอล์กของประเทศไทยนะคะ ยาวสุดสายตาเลยนะคะทุกท่าน โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ประเทศไทย ประเทศที่มีความเจริญและก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานั่นเองนะคะทุกท่าน พัฒนาเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดจริงๆเลยนะคะ ซึ่งว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อ มาทางช่องของบ่าวต้นที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามารีแอ๊คชั่นให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน แต่หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะทุกท่าน พวกเราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งในหัวข้อของคลิปวิดีโอเขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า การพัฒนาของประเทศไทย ความเจริญเคียงคู่กับธรรมชาติที่สวยสดงดงาม นี่คือการพัฒนาจริงๆนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
ครับ FC ไทยลาวเมิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคนเนาะ นี่คือรถอยู่ในประเทศไทยทุกคน แค่ที่จอดแห่งนี้แห่งเดียว <laughs> ทุกคน โอ้โห รถยนต์ของคนไทย รถยนต์อยู่ในประเทศไทย คนไทยหนึ่งคนมีรถยนต์อยู่สองคัน สามคัน บางคนมีฮอดห้าคันเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดคิดว่าประเทศไทยบ่มีรถกระบะหรือว่ารถเก๋งหลายเท่าประเทศเพื่อนบ้าน คิดใหม่เด้อนี่เนาะ เบิ่งเอาทุกคน ดูเอาครับทุกคนครับ ดูเอาครับ เนาะ มื้อนี้บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งถนนพหลโยธินขาเข้าขาออกเนาะ ถนนพหลโยธินขาเข้าขาออก หน้าสวนจตุจักรหรือว่าหน้าหมอชิตเก่าทุกคน นั่นคือสกายวอล์กที่เดินเชื่อมไปหาสถานีขนส่งรถไฟฟ้าหมอชิต นี่คือพหลโยธินขาเข้าครับทุกคน นี่คือพหลโยธินขาเข้า โอ้โห ถนนสะอาดมากครับทุกคน ต้นไม้ตัดใหม่ๆ ตอนกิ่งใหม่ๆ ทำความสะอาดต้นใหม่ๆ ขวามือของบ่าวต้นข้างเทิงคือสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีหมอชิตเนาะ อันนี้คือสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์ก ฝั่งนี้ครับทุกคน ฝั่งนี้ครับ นี่ทุกคนเนาะ ຕໍ່ໜ້າບ່າວຕົ້ນແມ່ນທະນາຄານທະຫານໄທ ສຳນັກງານໃຫຍ່. ທຸກຄົນເຫັນເກາະກາງຖະໜົນບໍ່? ເກາະກາງຖະໜົນນີ້ເພິ່ນຊິປູກຕົ້ນໄມ້ໃຫ້ມັນຂຽວງາມ. ປະເທດໄທເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປ່ອຍໃຫ້ເປົ່າວ່າງເດີທຸກຄົນເດີ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປ່ອຍໃຫ້ພື້ນທີ່ເປົ່າວ່າງເນາະ ເພິ່ນຊິປູກຕົ້ນໄມ້ ຄືວ່າປະເທດໄທເພິ່ນຮັກຕົ້ນໄມ້ ຮັກທຳມະຊາດ ຮັກຄວາມອຸດົມສົມບູນ ຮັກຄວາມຂຽວເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຕົ້ນໄມ້ກໍເປັນຟອກອາກາດຊະນິດໜຶ່ງເນາະ ແຫຼ່ງຟອກອາກາດຊະນິດໜຶ່ງ ເຮັດໃຫ້ອາກາດບໍລິສຸດ ເຮັດໃຫ້ອາກາດບໍ່ເປັນພິດເນາະ. ໂອ້ໂຫ ມຸມນີ້ທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເໝືອນກັນ. ນີ້ຄືສະພານລອຍທີ່ເຊື່ອມໄປພຸ້ນທຸກຄົນເນາະ ທະນາຄານທະຫານໄທເດີທຸກຄົນ ສະກາຍວອກທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ ເຊື່ອມໄປທະນາຄານທະຫານໄທ. ນີ້ຄືພະຫົນໂຍທິນຂາເຂົ້າເນາະ ມຸ່ງໜ້າມາຈາກເຊັນທຣັນລາດພ້າວເນາະ. ເກາະກາງຖະໜົນກັບເບື້ອງນີ້ກໍມີຕົ້ນໄມ້ທຸກຄົນເນາະ ມີຕົ້ນໄມ້. ໂອ້ໂຫ ສະອາດບໍ່ທຸກຄົນ? ສະອາດບໍ່ຖະໜົນບ້ານເພິ່ນ? ປ້າ ເບິ່ງເອົາເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ບ່າວຕົ້ນບໍ່ໄດ້ມາຍ້ອງມາຍໍເດ້ທຸກຄົນເນາະ. ຫຼາຍຄົນອາດຊິແປກໃຈ ຢູທູບເບີລາວຫຼາຍໆຄົນເປັນຫຍັງຄືມັກຖ່າຍຖະໜົນ ມັກຖ່າຍຖະໜົນປະເທດໄທ ມັກຍ້ອງ ມັກຍໍປະເທດໄທເນາະ. ບ່າວຕົ້ນຊິບອກເລີຍວ່າ ຢູທູບເບີຫຼາຍໆຄົນເຂົາບໍ່ໄດ້ຍໍປະເທດໄທເດ້ທຸກຄົນ. ບາງຄົນມາຄອມເມັນໃນຊ່ອງບ່າວຕົ້ນເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຄົນລາວມີອະຄະຕິນະ ຍ້ອງກິນວ່າຊີ້ເດ ຍ້ອງເພື່ອຈະໄດ້ກິນເນາະ. ກໍຊິຍ້ອງຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາເຫັນຄວາມຈິງ ເຮົາກໍເວົ້າຄວາມຈິງ ຄົນເຮົາມັນຢູ່ໃນຄວາມເປັນຈິງ. ວິດີໂອ ຫຼືວ່າກ້ອງຖ່າຍຮູບ ເປັນສິ່ງທີ່ຄວາມຈິງທີ່ສຸດເນາະ ເຫັນຫຍັງກໍຕ້ອງຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືສະກາຍວອກທີ່ເດີນເຊື່ອມຕໍ່ໄປພຸ້ນທຸກຄົນເນາະ ເນາະ. ນີ້ ນັ້ນຄືຊ້າຍມືຂອງບ່າວຕົ້ນທາງພຸ້ນເນາະ ກໍຄືສວນຈະຕຸຈັກ. มาดูฝั่งนี้ครับทุกคน มาดูฝั่งนี้ครับ ອັນນີ້ຄືພະຫົນໂຍທິນຂາອອກ ຢູ່ຕໍ່ໜ້າສວນຈະຕຸຈັກເນາະທຸກຄົນ. ງາມບໍ່ທຸກຄົນ ແບບຕົ້ນໄມ້ຂຽວ. ໂອ້ ແລ້ວກໍມີພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າເພິ່ນຍ່າງລູກຊິ້ນ ຍ່າງໝູปิ้ງ ແລ້ວກໍມີປະຊາຊົນມາລໍລົດເມຢູ່ຕໍ່ໜ້າສວນຈະຕຸຈັກເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ປ້າຍລົດເມ. ຖະໜົນນີ້ກໍ 4 ເລນ 5 ເລນ.
อันนี้คือขาออกครับ มาทุกคน มาเบิ่งฝั่งนี้กัน มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะ ทุกคนเห็นต้นไม้บ่ทุกคน ต้นไม้เพิ่นสิปลูกข้างล่างเนาะ ปลูกทางลุ่ม ปลูกทางลุ่มสกายวอล์ก ปลูกทางลุ่มให้มันงามสุด ไปเรียงแถวไปพุ้นเลยทุกคน เรียงแถวไปพุ้นเลย เห็นบ่ เขียวไปพุ้นเลยเนาะ โอ้ สวยสดงดงามครับทุกคน บ่าวต้นสิให้เบิ่งสกายวอล์กเคียงคู่กับต้นไม้ข้างล่างเนาะทุกคน ยาวเหยียดไปพุ้นเลย เห็นบ่ทุกคน ทุกคนเห็นตึกบ่ ตึกสองตึกเพิ่นสิสร้างเชื่อมกันเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่เด้อ เพิ่นกำลังสร้างอยู่ โอ้โห สวยงามเนาะ สะอาดหูสะอาดตาเนาะ แบบว่าแนมไปแล้วกะมีแฮงตาเนาะ เพราะว่ามันมีต้นไม้เขียว บ่ได้เห็นแต่ความเจริญอย่างเดียว ธรรมชาติกะเคียงคู่กันไปนำ นี่แหละคือประเทศเพิ่นที่เพิ่นฮักต้นไม้เนาะทุกคน บ่ได้ทำลายต้นไม้ มีแต่ว่าหาเพาะพันธุ์ มีธนาคารต้นไม้ ประเทศไทยมีธนาคารต้นไม้ เบิ่งรถไฟฟ้าเนาะทุกคน BTS สิมุ่งหน้าไปสถานีคูคตนู่นแหละ ลำลูกกาพุ้นแหละทุกคน สะพานใหม่บางเขน ลำลูกกา วัดพระศรีมหาธาตุ ไปทุกคนเนาะ อันนี้คือรถไฟฟ้าเด้อทุกคน รถไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้า บ่ได้ใช้แก๊ส บ่ได้ใช้น้ำมัน ประเทศไทยอีก 5 ปีข้างหน้า เพิ่นสิใช้รถเมล์ไฟฟ้า หรือว่ารถเมล์แบบนี้หมดแล้วทุกคนเนาะ ย้อนเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นฮักษาสิ่งแวดล้อม เพิ่นสิประหยัดพลังงาน เพื่อว่าบ่เฮ็ดให้โลกร้อนเนาะทุกคน ข้างหน้ามาสองคันก็คือรถไฟฟ้าเด้อทุกคน รถไฟฟ้า บ่ได้ใช้น้ำมันเนาะ คือรถไฟฟ้า รถน้ำมันหรือว่ารถแก๊สยังมีเล็กน้อย เพิ่นก็สิเริ่มแบบว่าทยอยทยอยเปลี่ยนถ่าย นำใช้เป็นรถไฟฟ้าเข้ามา เข้ามา หลายคนว่าแต่ก่อนแต่คราวเป็นบ่าว เขามาทำงานกรุงเทพฯ บ่ได้เมือบ้านช่วงสงกรานต์ ก็มาหลิ้นมาเที่ยวสวนจตุจักร พ่อแม่ FC เพิ่นเคยเว้าสู่บ่าวต้นฟัง นี่ทุกคน รถไฟฟ้า หนึ่ง สอง สาม สี่คันข้างหลังคือรถไฟฟ้าหมดเด้อทุกคนเนาะ คือรถไฟฟ้าหมดเนาะ นี่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກະຊິລາພໍ່ ລາແມ່ ລາພີ່ ລານ້ອງ ລຸງປ້າ FC ເພື່ອນໆ ພີ່ໆ ເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນໄປພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະ. ກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມໃນຊ່ອງຂອງບ່າວຕົ້ນ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຄອມເມັນ ພູດຄຸຍ ເປັນກຳລັງໃຈຕະຫຼອດມາ.
จบไปแล้วนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอ ถือว่าโอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ประเทศไทย ถนนหนทางสะอาดสะอ้าง สวยสดงดงามมากเลยนะคะทุกท่าน ที่สำคัญหลักๆ ก็คือการอยู่เคียงคู่กับธรรมชาตินะคะ ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสองริมฝั่งของถนนหนทางนะคะ จะมีต้นไม้ที่เขียวสวยสดงดงามทุกเส้นทางเลยนะคะทุกท่าน ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ เป็นการดูแลรักษาธรรมชาติไปพร้อมๆ กันเลยนะคะทุกท่าน ทีเนี้ยนะคะ พวกเราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมองของชาวไทย และก็ชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยมีรถทุกประเทศขึ้นทะเบียนสะสมมาจนถึงปี 2567 ประมาณ 47 ล้านคัน ประชากรไทยมี 66 ล้านคน มีครัวเรือนประมาณ 24 ล้านครัวเรือน สรุปง่ายๆ คือ ครัวเรือนหนึ่งจะมีรถสองคัน ทั้งนี้หมายถึงรถที่ใช้เชื้อเพลิงรวมๆ นะครับ ไม่ได้แยกประเภท และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ไปเยอะมาก เมื่อก่อนคือรถติดมากๆ เลย และมุมมองของคนถัดมา อันใดดีหรือบ่ดี วิจารณ์ได้ คนไทยไม่โกรธ อันใดบ่ดี เจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นสิแก้ไข เส้นสายไฟที่รกรุงรังที่ประชาชนบ่นและติเตียง ตอนนี้กะทยอยลงดิน และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ฉันเป็นคนไทย ฉันยังชอบถนนที่ประเทศไทยเลย ชอบมากๆ ถนนต่างจังหวัดสวยงาม เวลาขับรถไปเนี่ย สบายหูสบายตา ฉันชอบถนนเหมือนกัน เมืองไทยดูสะอาดตา และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ถนนเส้นสวนจตุจักรเมื่อก่อนมีสายไฟรกรุงรัง ตอนนี้เอาสายไฟลงดินเรียบร้อยแล้ว เลยไม่ดูรกหูรกตาน่ามอง และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศลาวมีประชากรเกือบ 8 ล้านคน คิดเป็นประมาณ 1 ใน 8 ของไทย พื้นที่ 236,000 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 1 ใน 2 พื้นที่ประเทศไทย ข้อมูลตรงนี้ถ้าคิดแบ่งพื้นที่ให้ประชากร คนลาวจะมีพื้นที่ 18.5 ไร่ต่อคน ส่วนคนไทยจะได้ 4.8 ไร่ต่อคน ลาวรวยที่ดินมากกว่าไทย ส่วนเรื่องรวยเงินก็ขึ้นอยู่กับการสร้างมูลค่าของที่ดินและการกระจายรายได้ เนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาว ที่พวกเขามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆ ท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย.